กู้มุ้งเก็บบ่อนนอนแหล้วเนาะ แปรงฟันล้างหน้านี่ล่ะ
แล้วต้องมีสวดมีอะไรไหมคะ
ส่วนก็เราก็หางานเฮ็ดแหล้ว เพราะมันค่ำเร็วมืดเร็ว
สวดอะไรนะคะ
ส่วนเราก็หางานเฮ็ดหรือจะไปเข้าครัวหรือไปหยังช่วยกันเพื่อนฝูงอะนะ
อ๋อแล้วทำทำที่นี่พี่เอ่อเอาเงินมาจากไหนอะคะ
ก็กินอยู่ที่นี่ล่ะ จากท่านเหมือนกัน
ก็คือทำงานในนี้
จะเรียกยังไง
ช่วยกัน
ช่วยกันเหมือน
อืม
เหมือนเราอยู่ในครอบครัวไหม ถ้าเราเข้าไปในครัวมันมีอยู่ สี่ห้า คน เราก็ไปเอาฟืนไปเอาอะไร
ปกติทำอะไรกินกันอะจ๊ะพี่
ก็แทบจะทุกอย่างอะ
อาหารอีสาน อาหารไทย
ทุกอย่าง แทบจะบอกว่าทุกอย่าง เพราะว่ามัน แม่ครัวมันหลายมา หลายภาค
แล้วปฏิบัติธรรมนี่คือเขาให้เราปฏิบัติอะไรบ้างอะคะ
ก็นี่ ก็การกระทำนี่แหละ
ไม่ได้มีบทสวดไม่ได้มีอะไร
บทสวดไม่ ไม่มี มีแต่ลงมือทำ
แล้วอย่างที่เห็นแบบบางคนบอกว่ามีแบบกินขี้ไคลอย่างเงี้ยค่ะพี่คิดว่ายังไงบ้างคะ
อันนี้มันก็อย่างที่ท่านบอกแหละว่า คนเรามันก็มีสองหูเนาะ มีสองตา มีสองขา
ค่ะ
เราเข้ามาเราพบเจอก็ มันตอบ บ คงจะบอกกันได้ยาก มันต้องเกิดกับตัวเอง
จ้ะพี่เคยกินไหม
ก็เคย
ตอนนั้นรักษาอะไรคะ
มันก็ไม่รู้ ท่านก็ไม่ได้บอกว่ารักษาอะไร
แล้วพี่กินแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง
มันก็สภาพร่างกายเราจะ มีแนวโน้มดีขึ้น
อืม
ตอนแรกพี่เป็นอะไรคะ
ก็ อิหยังอะ บ้านเราเอิ้นว่าหยัง ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้นว่าบักขี้บักเหลืองนะ สามมื้อดีสี่มื้อไข้น่ะ
อ๋อ
บ้านเราสิเอิ้น
คล้าย ๆ ดีซ่าน บัก บักขี้โรค หยังประมาณนี้ครับ
บ่แม่งแบบ เดี๋ยวก็เป็นหั้น เดี๋ยวก็ไข้ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็อันนี้นะ
อืม
เป็นคนออด ๆ แอด ๆ จั่งซี้
อ๋อ เจ็บออด ๆ แอด ๆ
เออนั่นล่ะ
แล้วพอกินปุ๊บ
อือ ปึ๊บ มันก็ เออ รู้สึกว่ามัน เราไปเฮ็ดงานที่จากเราเคยเฮ็ดชั่วโมงสองชั่วโมงมันจะหอบจะเมื่อย มันก็
อืม
สดชื่นขึ้นจั่งซี้นะ
แบบว่าคล้าย ๆ ร่างกายดีขึ้น
เออ ดีขึ้น เราก็จักสิตอบจั่งใดเนาะ
อ๋อ
ถ้าเราไปบอกผู้อื่นเราก็สิบ่กล้าบอก เออ ถ้าจั่งเจ้ามาถาม
ค่ะ
ก็ตั้งใจถามเนาะ มันพบพ้อกับตัวเองเราก็ตอบไปจั่งซี้
อืม
อืม
แล้วอย่างจ๋า
เป็นนักข่าวมาโดนยังหนิ
ไม่จ้ะหนูรายการทีวีจ้ะ
เหรอ เป็นใดสนุกดีบ่
จ้ะ